สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนระบบรายเดือนจาก DTAC นะครับ ไปเป็นระบบเติมเงินนะครับหลายคนก็คือ อยากจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าหนึ่ง บางคนอาจจะไม่สะดวกสบายในการจ่ายค่าบริการรายเดือนของ แต่ละเดือนนะครับหรือบางคนอยากจะคุมค่าใช้จ่ายเองนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราจะเปลี่ยนจากรายเดือนนะครับไปเป็นเบอร์เติมเงินของ DTAC นะครับ คลิกจะเปลี่ยน DTAC จากรายเดือนเป็นเติมเงินนะครับวันนี้เราก็จะสรุปมาให้ว่าต้องทำยังไงนะครับ เมื่อ หลายคนนะครับตัดสินใจนะครับเปลี่ยน จากเติมเงินนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายโทรมา นำเสนอโปรต่างๆให้เรานะครับเราก็ เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ มาเป็นรายเดือนทีนี้พอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ทุกคนก็ต้องการอยากจะกลับมา ใช้เป็นเติมเงินเหมือนเดิมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งแรกนะครับที่ท่านผู้ชมที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ ขอบอกก่อนว่า จะเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินของ DTAC นะครับไม่สามารถ ทำรายการได้ผ่านแอป DTAC หรือ ผ่านทางออนไลน์นะครับ หรือไม่ว่าแม้กระทั่งนะครับโทรไป call center ก็จะยากยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ นี่คือประสบการณ์จริงเลยนะครับเครือข่ายก็จะโน้มน้าวเราต่างๆนานานะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะครับหลังจากที่เราโทรหา call center นะครับ สิ่งแรกที่ผมจะแนะนำก็คือนะครับหนึ่งเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ต้องเป็นเจ้าของเบอร์นะครับ ต้องมาติดต่อนะครับหรือไปติดต่อที่สำนักงานหรือ DTAC Shop นะครับ ด้วยตัวเองนะครับ แสดงตัว ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะครับ นำหลักฐานยอดชำระบิล งวดล่าสุดนะครับสามารถเช็คยอดชำระได้จากใบแจ้งหนี้นะครับ หรือศูนย์บริการ หรือ ผ่านแอป DTAC ก็ได้นะครับหรือ ไปที่แอปธนาคารก็ได้นะครับเช็คยอดนะครับ แล้วก็ไปที่ 7-Eleven ก็ได้นะครับมีค่าบริการ15 บาทเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในกรณีนะครับที่ หากท่านผู้ชมไม่สามารถเดินทางไปที่ศูนย์บริการของ DTAC ได้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถนะครับให้คนอื่นทำให้ได้ก็ เช่นกันนะครับ แต่จะมีในส่วนของหลักฐานหรือเอกสารเพิ่มเติมนะครับจากเจ้าของเบอร์นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการนะครับยืนยัน เป็นเจ้าของเบอร์นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับ ที่ท่านผู้ชมจะให้ตัวแทนนะครับไปทำรายการแทนนะครับ หนึ่งก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบอำนาจนะครับ เจ้าของเบอร์นะครับ เซ็นรับรองถูกต้องนะครับ ฝากไปกับผู้รับมอบอำนาจคนที่เราฝากทำเรื่องนะครับ ผู้รับมอบอำนาจให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับ พร้อมสำเนาบัตร ประชาชนของผู้มอบอำนาจที่เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแล้วมาด้วยนะครับ หนังสือมอบอำนาจต้องติดอากรสแตมป์ตามกฎหมายกำหนดนะครับ10 บาทด้วยนะครับ สามารถเขียนเองได้เลยถ้าไม่สะดวกให้ใช้ ให้เขียน รายละเอียดลงในสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ผู้มอบอำนาจก็ได้นะครับ แล้วก็ ขอมอบอำนาจให้นายนะครับ แล้วก็ ดำเนินการเปลี่ยนระบบ เติมเงินหมายเลขระบุไปด้วยนะครับ ก็คือว่าขั้นตอนนี้ก็คือ ต้องดำเนินการด้วย ตัวเองนะครับ แล้วก็มอบอำนาจที่ไปที่ศูนย์ของ DTAC เท่านั้นนะครับ หรือ ร้าน AIS ร้านขอโทษทีร้าน DTAC Shop นะครับ ทั่วประเทศนะครับ จะไม่สามารถ ทำรายการ ได้โดยการโทร call center นะครับ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องไปที่ตัวเองเท่านั้นนะครับสำหรับ การจะเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินของ DTAC นะครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือไป ที่เพจของ Off 10 Channel เหมือนกันนะครับ มีเพจอยู่ด้วยนะครับ เข้าไปที่ เพจก็ได้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ